สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาตรวจเช็ค เครื่องตะเกียงลานสั้นนะครับ ลูกค้าส่งมาจากราชบุรีนะครับ ดูนะครับ วันนี้จะลองมาถอดรื้อดูกันครับ ลองแกะดูครับ ตัวนี้ห่อมา ดีพอสมควรนะครับ เปิดมาก็เจอแตกก่อนเลยครับ เป็นเครื่องตะเกียง Kranzow Lamp นะครับ เป็น Western เยอรมันรุ่นแรกครับ พวกใบพัดกับตัวหมุด stop ยังเป็นทองเหลืองนะครับ ตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือ กระบอกสปริงแตกก่อนแล้วครับ อันนี้เสี่ยงนะครับ อันตรายเวลาเราไขมันอาจจะแตกคามือได้ครับ มาครับทำการเตรียมตัวรื้อเช็คสภาพกันนะครับ นี่นะครับ Western เยอรมันนะครับ ดูจากเครื่องเดิมนะครับ แต่ว่า เบื้องต้นนี่สปริงกระบอกสปริงแตกก่อนครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดเช็คดูนะครับ ว่าอะไรเขาเสียบ้างนะครับ ถอดจากน็อตตัวนั้นแหละครับ แต่ทีนี้มัน ต้องเอาเพจออกก่อนครับ เพราะว่า มันเบ่งตัวออกมานะครับทำให้ตัวเพจนี้เลื่อนออกยากนะครับ ไขไม่ได้ครับ เดี๋ยวยังไงต้องถอดนั่นนะครับ เอาหางปลาออกก่อนนะครับ หมุนออกก่อนครับ นี่ครับ หางปลารุ่นนี้จะไม่ตีเพลทนะครับ เป็นเพลทโล่งๆนะครับ ด้านล่างปกติถ้าเป็นรุ่นนี้ บางรุ่นจะมีบางตัวจะมีหมายเลขนะครับ นี่ตอนนี้เรามองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราต้องล้างก่อนแล้วครับเราถึงจะเห็นหมายเลขนะครับ หมายเลขเครื่องนะครับ ทีนี้เราถอดได้สะดวกแล้วครับ ไม่ติดหางปลาแล้ว ไขออกปกติเลยครับ เดี๋ยวซ้ายปกติครับ เก็บดีๆนะครับน็อตตัวนี้อย่าให้หายนะครับล็อกฝา คลายออกมาครับ เดือยยังดีนะครับ เดือยใบพัด แต่ใบพัด น่าจะคดนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราล้างแล้วเราดัดเอานะครับ ใบพัดคดครับ แต่ว่ายังสภาพดีอยู่ครับ ดัดนิดนึงก็ใช้ได้ครับ บูทยังดีครับ เพจขึ้นสนิมเดี๋ยวเราล้างเอานะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่มี เพจ ห้าม จักรลานะครับ เป็นเพจ เบรกนะครับ ไว้เบรกจักรลาไม่ให้จักรลาหมุนนะครับ เวลาเราไขเอาไว้ service นะครับ แต่ตัวนี้ ต้องดูครับว่าอะไรมันเสียนะครับ ชุดเฟืองอะไรก็ดูปกติดีครับ ตัวหมุดตัวนี้ออกก่อนครับเพื่อเราจะถอดเพจออกครับ สนิมเยอะหน่อยครับเครื่องนี้น่าจะเปียกน้ำด้วยนะครับดูแล้ว มีคราบน้ำขึ้นสนิมนะครับแล้วก็น้ำมันด้วย ครับหมุดตัวที่2ครับ เป็นสลักนะครับ ทีนี้มันพอมันสนิมขึ้นเยอะๆแล้วมันออกยากครับ บางทีมันก็จะหักคารูนะครับ เอาออกยาก ผมก็ติดกล้องด้วยมันเอาออกยากนิดนึงครับกลัวจะโดนกล้องล้ม เดี๋ยวขยับหนีก่อนครับ โอเค แน่นปึกเลยครับออกไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองเอาตัวนี้ดึงดู โอเคไหม ครับน่าจะได้แล้วครับหลุดมาแล้ว นี่ครับ งั้นเดี๋ยวเราเอาเพจออกก่อนครับ ตัวนี้มันขวางนะครับเกะกะ ไขออกธรรมดาครับแต่ตัวนี้จะมีสลักล็อกอยู่ครับมัน ตัวนี้สลักมันขึ้นสนิมนะครับดึงออกยากครับ ต้องค่อยๆงัดออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหักนะครับ เพจตรงนี้ บางทีถ้าผ่านช่างมาแล้วเนี่ยเขาบางท่านก็ถอดทิ้งนะครับ เพราะว่ารุ่นแรกเขาก็ถ้าเป็นสวิตช์เมคเขาจะไม่มีตัวนี้ครับรุ่นแรก อันนี้พอรุ่นยุคหลังเขาก็ทำเบรกไว้นะครับเอาไว้สำหรับเวลาเราเปิดฝาแล้วห้ามลานไม่ให้หมุนนะครับ ครับหลุดมาแล้วครับ โอเคเก็บไว้ครับ เหลือตัวครับ หมุดล็อกมี3จุดนะครับ สลักตรงนี้เราก็ต้องเอาออกเหมือนกันครับ ครับงัดออกมาครับ คนช่างเก่าเขางอไว้นะครับทีนี้พอเรางัดออกก็หักแล้วครับ ดึงออกก่อนครับ ออกไหม ขาด โอเค โอเคครับ ออกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาเพจบนออกครับ ออกยากครับติดสนิมกินนะครับต้องค่อยๆขยับออกนะครับ อย่าพยายามดึงแรงนะครับเผื่อ จะทำให้เดือยบางตัวหักนะครับต้องค่อยๆดึงออกนะครับ เพื่อที่จะถอดออกมาตรวจเช็ค ชุดเฟืองนะครับ นี่ครับ ออกยากนิดนึงครับ ใช้ตัวช่วยครับ งัดออกหน่อยครับ ติด ผมก็ต้องระวังด้วยนะครับ จะลองงานลูกค้าหักนะซวยผมอีก นี่นะครับออกนะครับ นะครับเฟืองเดิมครับชุดนี้นะครับ เฟืองตัวเยอรมันจะเป็นทรงนี้นะครับ โอเคครับ มาตรวจเช็คสภาพเฟืองครับ นี่แหละครับเจอปัญหาแล้วครับ เฟืองหนึ่งครับ นี่แหละครับรูดเลยครับ ก็เกิดจากสปริงแตกนี่แหละครับ นี่นะครับ ล้ม 3-4 ฟันใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้หายากซะด้วยครับ ราคาสูงอีกต่างหาก โอเคเดี๋ยวเรามาถอดจักรลาออกนะครับ เอาขาของ เดือยล่างใบพัดออกก่อนก็ได้ครับ คลายน็อตแล้วก็ไขออกครับ เก็บให้ดีนะครับน็อตพวกนี้หายแล้ว หายากครับ ไขออกเก็บครับ ออกมาครับบูทดีอยู่ครับตัวบูทก็ใช้ได้นะครับ โอเคทีนี้มาเอาเฟืองจักรลาออกครับ จักรลารุ่นนี้เดิมนะครับเป็นสีขาวนี่ถูกต้องแล้วครับ ของ Western German นะครับ เป็นตัวนี้เลย เป็นจักรเดิมครับ ขาดีครับ โอเคมาเช็คฟันเฟืองกัน ฟันเฟืองดีครับไม่มีหักเลยนะครับ โอเคต่อไป ถอดดูชุดสปริงครับทำ mark ไว้หน่อยครับเราจะได้รู้เราถอดมาจากมุมไหนตัวสลักล็อกอยู่มุมไหนนะครับจะได้ใส่กลับเข้าที่เดิมได้ครับ แต่ตัวนี้ถ้าเกิด ลูกค้าเปลี่ยนกระบอกสปริงล่างก็ ต้องเช็ค mark ใหม่ครับ เพราะว่ากระบอกเขาแตกนะครับก็มี2อย่างคือซ่อมวิธีซ่อมก็คือไม่เชื่อมก็ต้องเปลี่ยนกระบอกใหม่ครับ นี่ครับเราเจอปัญหาแล้วครับ ก็คือเขาหลุดจากเดือยแล้วครับเวลาเราไขไปจนสุดสปริงแล้ว พอกระบอกเขาแตกเนี่ย มันก็เลยฟรีตัวกลับครับทำให้เฟืองหนึ่งเนี่ยครับเฟืองหนึ่งเนี่ยเขารับแรงไปเต็มๆเลยนะครับ ทำให้รูดนะครับ นะครับ ครับเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราเตรียม part ทั้งหมดไปล้างแล้วมาประกอบกันนะครับ